ขนาบน้ำขึ้นไปด้านในนะคะ จะมีประวัติศาสตร์นะคะ
ประวัติศาสตร์จะมีโครงกระดูกมนุษย์โบราณ มีทหารญี่ปุ่นขึ้นกระบี่ตอนสงครามโลกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในถ้ำครับผม
ถ้ำประวัติศาสตร์โอ้ยบรรยากาศดีมากอะ่ะ
ใช่ถ้ำประวัติศาสตร์พานหม่องนะครับ
นี่นะคะ
เล่นว่าบอกผม
ถึงถ้ำประวัติศาสตร์แล้วนะคะ แล้วพี่เขาจะจอดเรือตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมานะคะ นี่
ช่วงนี้น้ำน้ำกำลังเต็มนะครับ
มันก็เลยสวยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นี่อุ้ยมาถูกช่วงด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อ นี่นะคะ น้ำก็จะเต็มนี่ไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ
I tried to wear them on a hike.
เขารักษาธรรมชาติได้ดีมากค่ะ ว้าว ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำประวัติศาสตร์นะคะ ใครที่มาทางกระบี่นะคะ หรือเขาขนาบน้ำนะคะ คือจะต้องมาที่นี่นะคะ ประวัติศาสตร์ของทางกระบี่นี่นะคะ ประวัติศาสตร์เยอะมาก